อ่ะคุณลังเลสงสัยว่าเอาทำไมคุณไม่ใช่พระ แล้วคุณพูดว่าผมเป็นพระ อาจารย์โพธิ์แกเป็นพระอาจารย์แท้เป็นพระ องคุลิมาลก็เป็นพระนางจิมาวิกาก็เป็นพระ แต่ที่คุณกำลังพูดอยู่ภิกษุที่ใส่จีวร ศีล227เป็นไม่เป็นพระก็ได้ภิกษุปุถุชนก็มี วิจิกิจฉาเนี่ยคุณต้องเข้าใจความหมายมาความลังเลสงสัยว่า ถ้า เป็นพระแล้วถึงพูดภาษาพระก็ผมเป็นพระไง อาจารย์พูดจะเป็นพระผมไม่พูดภาษาพระเนี่ยคุณฟัง ไอ้ภาษาพระจริงๆคุณฟังไม่เรื่องผมมาแปลเป็นชาดกชาดกสมัยใหม่ก็เป็นภาพยนตร์เนี่ยแหละ คุณจะได้คลายความ วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย นี่แหละเป็นที่มาที่ไปว่าคนเนี่ยสับสนมากว่าจะต้องใส่จีวรพระและคนที่ใส่จีวร จีวรภิกษุไม่ใช่จีวรพระใส่จีวรภิกษุเนี่ย คุณจะมาบอกว่าคุณไม่ถือกฎไม่ได้ ถูกไหมอันนี้เล่าไปแล้วไม่เล่าซ้ำแล้วถ้าเป็นตำรวจก็ต้องถือกฎของตำรวจทหารถือกฎของทหารภิกษุสงฆ์ก็ถือกฎภิกษุสงฆ์สมณพราหมณ์ภิกษุ อะไรพวกเนี้ยคุณก็ต้องถือกฎของตัวเอง แต่คำว่าพระเนี่ยโจรก็เป็นพระได้นางคณิกาเป็นพระได้ตำรวจทหารนักการเมืองก็เป็นพระได้เด็กก็เป็นพระได้น้องชายของศิวลีเป็นเด็กแค่ไม่กี่ขวบอะ ก็เป็นพระได้บางคนแก่แล้วแก่เลยอสงไขยปีอสงไขยชาติยังไม่ได้เป็นพระเลย เห็นไหม พระระดับต้นคือโสดาบันระดับกลางคือสกิทาคามีระดับสูงคืออนาคามีเยโรกียะ เห็นไหมต้นกลางสูงอ่ะ แล้วก็เข้าสู่ระดับโลกุตระแล้ว ก็คือพระอรหันต์กับพระพุทธเจ้าอ่ะ พระอรหันต์บริสุทธิ์อย่างเด็กทารก พระพุทธเจ้าก็คือคนโง่เซ่อบ้า แต่ไม่ใช่ไอ้คนบ้าหลังคาแดงไม่ใช่คนละเรื่อง อย่างนั้นผมถึงบอกให้คุณฟังว่าวิจิกิจฉา เห็นไหม คลายความคือความลังเลสงสัย คนเราพอมีความลังเลสงสัยปั๊บ จิตวิญญาณถูกทำลายแหละ เราต้องพูดอธิบายก็ฟังว่าความเป็นพระไม่ใช่อยู่ที่ภายนอก ความเป็นพระคือจิตวิญญาณเกิดที่ภายใน สวัสดี